สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจอครูนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ซึ่งในนี้นะคะครูได้จะอยู่ใน EP 2 แล้วนะเกี่ยววันนี้นะคะครูก็จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับวงจรชีวิตของกบนั่นเองนะคะ กบเนี้ยถือว่าเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และเป็นสัตว์ที่เราเรียกว่าเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ซึ่งสัตว์เหล่านี้ที่พบนะคะในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเช่นกบ สลาแมนเดอร์คางคกขุนอ่างเป็นต้นนะคะ สัตว์พวกนี้ก็จะอยู่ในสัตว์พวก สัตว์เลือดเย็นนั่นเองนะคะ แต่วันนี้นะคะคลิปที่ครูจะเอาให้นักเรียนดูนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับคลิปวิดีโอชีวิตวงจรของกบนั่นเองนะคะ เราไปศึกษาพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งกบที่เราเจอนะคะ ก็จะมีลักษณะ แตกต่างกันนะคะ มันก็จะมีหลายชนิดนะคะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นวงจรชีวิตของกบนะคะ ซึ่งชีวิตของกบเนี้ยจะมีการปฏิสนธิแบบภายนอกนะคะ โดยระยะแรกนะคะ ตัวเมียนะคะก็จะมีการวางไข่ แล้วก็จะมีน้ำเชื้อนะคะของตัวผู้นะคะกบตัวผู้เกิดการผสมพันธุ์กันนั่นเองนะคะ ซึ่งไข่ของ กบตัวเมียเนี่ยลักษณะก็จะคล้ายๆกับเม็ดแมงลักนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อมีการระยะผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะคะ จากไข่ตรงนี้ก็จะมีการฟักโตเป็นตัวอ่อนนะคะโดยตัวอ่อนเนี่ยก็จะอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ แล้วก็มันก็จะมีหางเกิดขึ้นลักษณะจะคล้ายๆปลานั่นเองนะ ซึ่งมันจะมีการหายใจโดยใช้เหงือกนะคะ ซึ่งลักษณะเหล่านี้นะคะ ช่วงนี้ที่เราเรียกว่าลูกอ๊อดนะคะ ระยะต่อมานะคะ ระยะต่อมานะคะ มันก็จะมีหางเริ่มเกิดขึ้นนะคะ และ เหงือกที่มันใช้หายใจนะคะ ก็ค่อยๆหายไปนะคะ โดยมันก็จะมีปอดนะคะเกิดขึ้นนะคะ ใช้หายใจแทนที่โดยใช้ปอดเกิดขึ้นนั่นเอง ระยะต่อมานะคะ หางมันก็จะค่อยๆหายไปนะคะ โดยขาเนี้ยก็จะมีการ กลายเป็นกบตัวเล็กเกิดขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กบเนี้ยนะคะ มันก็จะอาศัยอยู่บน บกนั่นเองนะคะ มันจะมี ลักษณะผิวหนังนะคะ บางและชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นเองนะคะ อันนี้อันแรกนะคะนี่คืออันที่สองกลายเป็นลูกออสนะคะ หลังจากนั้นนะคะมันก็จะเริ่มมีหางเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีขาเกิดขึ้นนะคะแล้วก็กลายเป็นตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะเป็นตัวเต็มวัย นี่ก็คือภาพระยะแรกนะคะของกบนั่นเอง ตรงนี้ระยะนี้นะคะ ก็จะเริ่มมีขาเกิดขึ้น นี่คือระยะแรกของกบนะคะที่ครูพูดถึงก็คือคล้ายๆกับเม็ดแมงลักนั่นเองนะคะที่ครูอธิบายเมื่อกี้นะคะ เริ่มมีการผสมพันธุ์เกิดขึ้นนะคะระหว่างตัวผู้ตัวเมียนะคะนี่ก็คือจะเป็นตัวอ่อนอยู่ข้างในนะคะ ลักษณะนี้ก็จะกลายเป็นลูกออสนั่นเองนะคะ แล้วก็มันก็จะมีขาเกิดขึ้นด้วยนะคะ จะมีขาเริ่มงอกมานั่นเองนะคะแต่มันก็ยังอาศัยอยู่ในน้ำอยู่อีกนะคะ เนี่ยมันจะ กลายเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะคะ นี่คือระยะที่3ของมันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็กลายเป็นกบตัวเต็มวัยนะคะที่มันอาศัยอยู่บนบกนั่นเอง โดยในที่นี้นะคะมันก็จะมีผิวหนังบางและชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็มันก็จะมีปอดเพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นเอง สำหรับคลิปนะคะเกี่ยวข้องกับวงจรชีวิตของกบก็จบลงไปแล้วนะคะ ท้ายที่สุดนี้นะคะสิ่งที่ครูจะขอฝากนักเรียนนะคะก็คือ ให้นักเรียนนะครูมีการบ้านให้นักเรียนก็คือให้นักเรียนนะคะ ไปเขียนเกี่ยวข้องกับวงจรชีวิตของกบนะคะลงในสมุดเป็นการบ้านแล้วค่อยเอามาส่งครู นะคะ หวังว่านะคะคลิปนี้คงให้ความรู้ กับนักเรียนนะคะเกี่ยวข้องกับวงจรชีวิตของสัตว์ในที่ก็คือกบนะคะไม่มากก็น้อยนะคะในช่วงนี้นะคะโควิดกำลังระบาดอยู่ ครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ รักษาสุขภาพนะแล้วก็พกเจ ลล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่าไป อยู่ในสถานที่ที่คนเยอะนะคะหรือว่าคนแออัดนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ครูขอจบเท่านี้เราค่อยเจอกันในชั่วโมงหน้าในคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ